สวัสดีค่ะนักเรียนคะ วันนี้พบกับคุณครูณัชยาธนิตะ ในรายวิชา สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้เราจะเรียนกันในหัวข้อเรื่อง การรักษาและคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของผู้บริโภคค่ะ ความหมายของผู้บริโภค ผู้บริโภคคือผู้ที่ซื้อสินค้าหรือได้รับบริการจากผู้ประกอบการ หรือได้ชักชวนจากผู้ประกอบการให้ซื้อสินค้าหรือรับบริการ
สิทธิผู้บริโภคที่จะได้รับความคุ้มครองมี 5 ประการ 1. สิทธิที่จะได้รับข่าวสารรวมทั้งคำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้องและเพียงพอเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการ 2. สิทธิที่จะมีอิสระในการเลือกหาสินค้าหรือบริการ 3. สิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าหรือบริการ 4. สิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญา 5. สิทธิที่จะได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหาย
ความสำคัญของการคุ้มครองผู้บริโภค ผู้บริโภคกระตุ้นให้ตระหนักในสิทธิของตนเองและรักษาสิทธิตามกฎหมาย ผู้ประกอบธุรกิจสร้างจิตสำนึกให้ผลิตสินค้าและบริการที่มีคุณภาพและมีความเป็นธรรมด้านราคา ผู้บริโภคสร้างพลังให้สามารถป้องกันและต่อต้านการถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ประกอบธุรกิจ เป้าหมายในการคุ้มครองผู้บริโภค ได้รับความปลอดภัยจากการบริโภค ได้รับความเป็นธรรมจากการบริโภค มีความประหยัดในการบริโภคสินค้า แนวทางการป้องกันและคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภค ปัญหาในการบริโภค ด้านผู้บริโภคมีความรู้น้อย ไม่ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญในสิทธิของตน ค่านิยมในการบริโภคสินค้าฟุ่มเฟือย สินค้าที่มีราคาแพง ความจำเป็นทางเศรษฐกิจ ด้านผู้ประกอบการ ขาดจรรยาบรรณในการผลิตสินค้าและบริการ มุ่งกำไรเป็นหลัก มุ่งการแข่งขันในธุรกิจมากเกินไป กฎหมายคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น กระทรวงสาธารณสุข กฎหมายที่เกี่ยวข้อง เช่น พระราชบัญญัติอาหาร พุทธศักราช 2522 พระราชบัญญัติยา พุทธศักราช 2510 พระราชบัญญัติเครื่องสำอาง พุทธศักราช 2535 หน่วยงานที่รับผิดชอบ เช่น สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา สำนักเลขาธิการแพทยสภา สำนักสถานพยาบาลและการประกอบโรคศิลปะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง เช่น พระราชบัญญัติควบคุมการฆ่าสัตว์และจำหน่ายเนื้อสัตว์ พุทธศักราช 2535 หน่วยงานที่รับผิดชอบ เช่น กรมปศุสัตว์ กรมวิชาการเกษตร กระทรวงการคลัง กฎหมายที่เกี่ยวข้อง เช่น พระราชบัญญัติดอกเบี้ยเงินให้กู้ยืมของสถาบันการเงิน ฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2535 หน่วยงานที่รับผิดชอบ กระทรวงการคลัง แนวทางการปกป้องสิทธิของผู้บริโภค แนวทางปฏิบัติสำหรับผู้บริโภคในการซื้อสินค้าหรือบริการ ผู้บริโภคมีหน้าที่ในการใช้ความระมัดระวัง ในการซื้อสินค้าหรือบริการ โดยการให้ความสำคัญกับฉลากของสินค้าและการโฆษณาสินค้าหรือบริการ ผู้บริโภคมีหน้าที่ในการเก็บรักษาพยานหลักฐานต่างๆ ที่แสดงถึงการละเมิดสิทธิของผู้บริโภค และเรียกร้องตามสิทธิของตน ควรจำสถานที่ที่ซื้อสินค้าหรือบริการ ประกอบการร้องเรียน และต้องเก็บเอกสารโฆษณาและใบเสร็จรับเงินไว้ด้วย ต่อไปเรามาสรุปความรู้กันนะคะ ในการดำเนินชีวิตแต่ละวันของผู้บริโภค จะเกี่ยวข้องกับสินค้าและบริการมากมาย เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับความปลอดภัยจากการบริโภค จำเป็นต้องมีกฎหมายเข้ามาคุ้มครองผู้บริโภค เป็นอย่างไรบ้างคะ ในการเรียนรู้เรื่องการรักษาและคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของผู้บริโภค และพบกับคุณครูได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ